ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ที่ได้ทำให้เราเลิกรา
วันหลังก็เร็วๆหน่อยดิ แล้วก็ไปทำงานไม่ทัน รถยิ่งติดอยู่
โอ้ออนขอโทษออนตื่นสาย
ของเรา
พี่รู้ทานอะไรมาหรือยังคะออนมีซาลาเปาด้วยกินไหม
ไม่อะพี่ยังไม่หิว
แม้ตั้งแต่นั้น
แหมไม่หิวเลยนะคะเสียงท้องร้องดังเชียว
กินก็ได้ แต่ป้อนหน่อยนะ พี่ขับรถก่อน
ได้ค่ะ
แต่ในใจยังมีเรื่อง
อร่อยไหมคะ
ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธอกี่คราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ ไม่อาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหน อยู่ยังไงเมื่อเราจากกัน ที่ผ่านเลยไปเนิ่นนาน เธอลืมหรือยังไม่รู้
วันนี้ทานอะไรดี
กินก๋วยเตี๋ยวได้
พี่เขาออกแบบ
เพียงอย่าง
ได้
ออนชอบอ่ะ
เดียวว่ายังมีเธอ
ออนตักก่อนเลยก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่ดูเอาก่อนเลย
มาเดี๋ยวพี่ปรุงให้
ขนมฉันมีเรื่องจะบอกแกด้วยแหละ
เรื่องอะไร
วันนั้นน่ะฉันเห็นพี่รุธกับออนน่ะเดินไปไหนมาไหนด้วยกันเดินจูงมือกัน
หรอ เดี๋ยวนี้ฉันก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆกับเขาสองคนอยู่นะเว้ย
ฉันว่าเราต้องจับตาดูดีๆแล้วล่ะความสัมพันธ์ของสองคนเนี้ย
ใช่ ทำงานกันเถอะ
ออน พี่ไม่รู้นะว่าหลังจากที่พี่พูดเรื่องนี้ไปแล้วอะ ออนจะคิดไงกับพี่
อะไรล่ะคะพี่รุธ
ที่ผ่านมา พี่รู้สึกดีกับออนมากเลยนะ พี่คิดว่าความสัมพันธ์ของเราอะ มันเป็นมากกว่าพี่น้อง ตลอดเวลาที่พี่อยู่กับออนอะ พี่มีความสุขมากเลยนะ พี่ไม่อยากให้ออนจากพี่ไปไหนแล้ว แล้วออนล่ะ รู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึกไหม
พี่รุธ ออนมีความรู้สึกดีกับพี่มากเลยนะ แต่ออนไม่กล้าที่จะพูดความจริง เพราะออนกลัวออนเสียใจ และความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่ ออนไปไหนมาไหนกับพี่อะ ออนมีความสุขมากเลยนะ
ออน ในเมื่อความรู้สึกของเราสองคนตรงกัน พี่คิดว่าเรามาทำทุกอย่างให้ชัดเจนขึ้นดีกว่าไหม เป็นแฟนกับพี่นะ
โอเคค่ะ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร
ออน พี่ขี้เกียจไปรับออนที่บ้านทุกวันแล้ว
เอ้า ทำไมล่ะคะพี่รุธ
พี่ว่าจะชวนออนมาอยู่คอนโดเดียวกับพี่อะ จะโอเคไหม
จริงเหรอ มา มาก็ได้
ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวตอนเที่ยงพี่มารับไปกินข้าว
เข้ามาสิ รุธฉันเห็นในความตั้งใจและความพยายามในการทำงานของเธอนะ เธอได้เลื่อนตำแหน่งงาน
จริงเหรอครับหัวหน้า
ใช่ แต่เธอต้องได้ย้ายไปทำงานอยู่ที่สาขาต่างจังหวัด เธอจะโอเคไหม
ครับ
ถ้าโอเคก็เริ่มงานได้อาทิตย์หน้า
ครับ ขอบคุณครับ
ออกไปได้
พี่รุธเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูหน้าเครียด
คือพี่มีเรื่องจะบอกออน
ๆอะไรคะ
พี่ได้เลื่อนตำแหน่ง
จริงเหรอคะพี่รูท ดีใจด้วยนะคะ
แต่ พี่ต้องไปประจำอยู่สาขาต่างจังหวัดนะ
ไม่เป็นไรนะคะ แค่หน้าที่การงานออนเข้าใจ
ขอบคุณนะที่ออนเข้าใจพี่
เฮ้ยรถไงวะห้องทำงานใหม่ชอบไหมวะ
ก็โอเคดีนะ
เออแล้วเย็นนี้ว่างไหม ไปเล่นห้องกูไหม
โอเคไปดิ
ไปดิเจอ
เจอกันเพื่อน
เจอกัน
เจอกัน
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรวะ
กำลังหาเงินอยู่ คู่นี้กำลังมาเลยมึงถ้ากูแทงบอลคู่นี้เข้านะกูได้100,000เลย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริงลองดูไหมล่ะ
ไหนลอง
ลองเลยเพื่อนไม่เสียหายหรอก
ไหนคู่ไหน
นี่
สวัสดีครับเจ๊
เออว่าไง
ผมว่าจะขอยืมตังค์สัก500,000หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนหามาคืนให้
น้องจะไหวเหรอดอกมันแพงนะ
ไหวครับ ผมต้องการใช้เงินจริง
โอเคงั้นส่งภาพถ่ายบัตรประชาชนกับเลขบัญชีมาแล้วกันพี่จะส่งรายละเอียดให้น้องทางไลน์
ๆ ได้ครับ ขอบคุณครับ
โอเค
มาหาใครคะ
มาหารุจรุจอยู่ไหม
พี่รุธไม่อยู่ค่ะ มีธุระอะไรไหมคะ
เอาข้าวของมีค่าของมันไปให้หมดเลย หม้อหุงข้าวก็ไม่ต้องเหลือไว้นะ มาม่าก็เอาของมันไป เนี่ยช้อนส้อมด้วย เอาไปให้หมด นี่ เงินที่ยืมฉันไปอ่ะ ตอนไหนจะคืน ฉันให้เวลาแกนานแล้วนะ จัดการมัน
ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ที่ได้ทำให้เราเลิกรา ไม่อาจจะคืนย้อนมา เวลาของเราหมดแล้ว แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา แต่ในใจยังมีเรื่องราว ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอ เก็บเธอ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปเร็ว
เอาพัดมันคือหน้าบูดแท้ พัดมึงบ่มีความสุขบ่
เศร้า รู้สึกผิด
ตีหัวตัวเองดิ
กุมหัวเออ
แบบเออ เออ
เงยให้เห็นแผลหน่อยเออ
<laughs>
เอาไว้
รอก็ดีหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เย็นนี้ว่างไหมไปเล่นห้องกูไหม
เอ้ยว่างดิโอเคไว้เจอกันนะ
เจอกัน
แต่ออนไม่กล้าที่จะพูดความจริง เพราะกลัว
ฮัลโหลครับเจ๊ เอ้าคือบ่เว้า